ก็คือเป็นคนชอบสะสมต้นไม้ชอบปลูกต้นไม้ เห็นพันธุ์อะไรที่เรายังไม่มีเราก็ซื้อมาปลูกเรื่อย
ชอบ เราก็หามา เอามาไว้ที่สวนเพื่อที่จะ เอาไว้ เวลาเขาออกลูกออกอะไรพวกเนี้ย
ๆที่ฟาร์มเขาฤาษี มันยังไงนะมัน
เป็นเคราขึ้นเคราผมเรียก
คน
ปลาแมงมอส
อ่า
ได้ครับ
<laughs>
มันขนเป็นมอสอะนะอันนี้เรียกว่าหญ้าอะไรครับ
หญ้าหวาน
หญ้าหวาน
คือไผ่หวานภูกระดึง คือมี ชาวบ้านนะเขาก็ไปหาหน่อไม้ตามธรรมชาตินี่แหละบนภูเขาภูกระดึงเขาก็เลยลองไปกินดู มันหวานเลยเป็นไผ่กินสดไป
อันนี้มะไฟพันธุ์อะไร
อันนี้มะไฟพันธุ์น่าจะเป็นเหรียญทองหรือไงนี่แหละของ
คือ ลูกจะใหญ่ใช่ไหม
ลูกใหญ่แต่มันจะเป็นสีทองอันนู้นก็ได้ อันนี้มะไฟพันธุ์ข้าวเหนียวดำ
มะไฟข้าวเหนียวดำมันยังไงมันจะ
มันจะเป็นสีอมม่วงอะครับจะหวาน
อันนี้คือสะเดามันใช่ไหม
สะเดามันพันธุ์ขาวพองจะออกดอกล่วงหน้าเขาก่อนถวายอะไรเงี้ย อันนี้ ตะเคียนทอง อันนี้เราก็ปลูกกลอยไปด้วยปลูกกลอยเอาไว้สำหรับ ให้มันลง
ที่กลอย
มีหัว แล้วต่อไป
ไอ้ที่พันๆอยู่เนี่ยเนาะคือต้นกลอยใช่ไหมครับ
ต้นกลอย
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมจานต๊อบเหมือนเดิมเช่นเคย วันนี้อยู่ที่หมู่3บ้านหนองลี ผมมาถึงแล้ว ผมมีหลายอย่างวันนี้เดี๋ยวไปดู เมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นที่นาใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้นี่มีต้องทำยังไงหรือว่ามี
เดิมทีมันก็เป็นนานี่แหละ
ครับ
ให้เขาเช่าเขาเลิกเช่านาแล้ว มันก็เลยเป็นที่นาโล่งๆ พอจะมาเริ่มทำก็มาดูว่า พืชอันไหนที่มันทน แล้วก็ ปลูกแล้วก็ไม่ต้องดูแลมาก ก็ไปนึกถึงไผ่
ไผ่
หวานภูกระดึงตอนนั้นน่ะ
ครับ
มีเพื่อนอยู่ที่ เมืองเลย
มาจากเลยเลย
เขา เขาทำตรงเนี้ย เขาทำไผ่หวานตรงเนี้ยแล้วเขาก็แนะนำมาว่า ไอ้สิ่งเนี้ยนะยังไม่มีไผ่หวานปลูกนะลองปลูกดูสิ
ครับ
เพื่อมันจะปลูกได้
อ่า
เราก็มามองดูบ้านเรามันก็มีไผ่มันก็คงขึ้นได้ ก็เลยมาปลูก
ครับผม
แต่ก่อนจะปลูก ไผ่มันขึ้นตามป่าแต่ว่าของเราเนี่ยมาปลูกในนา
อ๋อ
มันก็เลยทำให้ สภาพมันไม่เหมือนกัน
ครับ
เวลาปลูก พอฝนตกน้ำมันก็ขัง แต่เวลาฝนหยุดมันก็แห้ง
ขาว อืม
แล้วก็มาเรียนรู้
ครับ
สภาพแวดล้อมของพื้นที่
ครับ
ว่าถ้าน้ำขังเนี่ยเราจะแก้ยังไง
ตอนนี้ผมเห็นข้างในก็ชักลงดึงร่องดึงร่องไว้ให้น้ำออกแล้วนะใช่ไหมครับที่ว่าลอกร่องไว้
ร่องเพราะว่า
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ขังมากเราคงไม่ไหวแน่ก็คงตาย
ใช่เน่าแน่นะ
เราก็ทำร่อง
ครับ แต่
แล้วนี้ก็มาดู ว่ามันน้ำมันไหลมาทางไหนเราก็ เซาะร่องให้มันไหลออก
อ๋อ
ตรงนั้น
ให้มันไหลลงมาบ่อเรานี่ซะเอาน้ำมาเก็บไว้นี่ซะ
ให้มันลง เอาน้ำ
ครับ
แล้วพออยู่ๆมาก็มา ดูคลิปเรื่อยๆนะ แล้วก็ไปเจอเรื่องของ คลิปในการทำ วิถีพอเพียงของตามแนวทางพระราชดำรินะ
อืม ครับ
ก็ไปเจอ ให้ปลูกป่าบ้าง ให้ ทำบ่อน้ำบ้างอะไรบ้างก็ยังไม่เข้าใจทีแรกนะ
ครับ
แต่ว่าจับใจความได้นะก็คือว่า พระองค์บอกว่า ให้ปลูกป่าเนี่ย อันแรกคือเอาไว้กินก่อน เราก็จะอยู่ได้ มีกิน
อืม
นะพอ ปลูกป่ากินได้แล้วเราก็มาปลูกป่าเพื่อในการใช้สอย
ครับ
นะ พวกปลูกไผ่ปลูกไม้ไว้เอาไว้ใช้สอยเวลาเราจะทำอะไรบ้างเราก็เอามาจาก
ทำบ้านทำอะไร
ทำพวก ข้าวของอะไรพวกนี้เราก็ทำได้
ครับ
แล้วก็ปลูกป่าอีกอย่างหนึ่งให้มันถาวร ก็คือ ให้มันเป็นเหมือนอย่างกับว่าสามารถอยู่กับสังคมภายนอกได้ก็คือเป็นป่าเศรษฐกิจ
ครับ
ก็คือเป็นป่าสามอย่าง
อืม
เอาไว้กินเอาไว้ใช้สอยแล้วก็เอาไว้ สร้างความมั่นคงปลูกบ้านก็ได้ แล้วก็ให้ความร่มเย็นกับเรา
อื่นด้วยนะ
คนอื่นที่มาก็ร่มเย็น
อืม
บ้านเมืองเราก็ร่มเย็น
ใครมาเห็นก็สดชื่นนะ
โลกมันก็ร่มเย็น
ครับ เย็นมากไล่ลิ้นใจเข้ามายังไม่รู้สึกว่าร้อนเลยลม
มันก็ร่มพอสมควร
ครับลมพัดชิวเลย
ไม้ที่เราปลูกไว้เนี่ยเราก็มีไม้ป่านะ
ครับ
ไม้มะค่าโมง
อ๋อ
ไม้ยางนา ไม้ตะเคียนทอง ไม้พยุง
โอ้
แล้วก็ไม้มะฮอกกานี
ครับผม
ต้นตะแบกก็มี ป่าสแกที่มันเป็นลูกมาขึ้นนะ
ครับ
เราไม่ได้ปลูกเราปล่อยไว้ดงนึงเลย เอาไว้สำหรับ ใช้สอยใช้ทำถ่านก็ได้
อ๋อทำฟืน
ทำฟืนก็ได้
ครับ
จะขายก็ได้นะมีกลุ่มคนที่เขาทำพิซซ่าเนี่ยเขาต้องการ
อ่า
ฟืนอบด้วยพิซซ่าเนี่ย
ครับ
อบด้วยฟืนตะแกเนี่ยเขาบอกว่า ฟืนมันแรงมากเลย ไม้ผลไม้อะไรผมก็จะ ซื้อมาค่อยๆทยอยปลูกแล้วตอนนี้ดินมันเริ่มดีขึ้นแล้ว จากดินไม่ดีอะนะมันก็เลย ปล่อยให้เขาทับถมกันแล้วก็ตัดหญ้าหมกไว้ พวกไส้เดือนตอนนี้ก็มาแล้ว
อ๋อเริ่มมี
มาอยู่ขุดไปนี่เจอเลยไส้เดือนนะ
เครื่องจักรใต้ดินเริ่มมาแล้ว
ครับ แล้วดินมันก็จะร่วนซุยขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ต้นไม้พวกหญ้าอะไรพวกนี้ก็จะขึ้นดี
นี่ปลูกอะไรก็จะงอกงามแหละ
ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ เดี๋ยว ผมให้พาไปชมบ้างเดี๋ยวไปดูบ้างว่ามีต้นอะไรกันบ้างไปดูครับ
ครับ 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 อันนี้เจตนาก็คือ เราต้องการใช้ดิน ขึ้นมาทำ เป็นเนินเนี่ยนะ โคกสำหรับปลูกมอนปลูกต้นไม้เนี่ย แล้วหลังจากนั้นเราก็ได้ เวลาฝนตกเราก็ได้น้ำด้วย เวลาหน้าฤดูฝนนะ เราก็ได้น้ำไปใช้ด้วย ซึ่ง เราก็ไม่ต้องไป ขวนขวายหาน้ำที่ไหนเราก็จะมีน้ำไว้ใช้ของเราเองตรงนี้
จะมีร่องแบบนี้ทั่วไปหมดเลยใช่ไหม
ร่องแบบเนี้ย ทุกทั้งแปลงเลย ปลูกไว้
มันก็คือระบบคลองไส้ไก่ใช่ไหมเหมือนคลองไส้ไก่
ครับ ถ้าเอาไป เทียบเคียงกับ ระบบโคกหนองนาที่เขาทำกันนะก็จะเป็นลักษณะนั้น
ใช่ใช่
แต่ต้นนู้นจะเลยสวยกว่า
ที่ปาล์มเขาฤาษี มันยังไงนะมัน
มันมีนวด
มีหนวด
มันมีลูกไหมไปเลย
มันเคยอยู่ตามร้านนะมันจะสวยเลยแหละให้รากเขาเดินเต็มที่ก่อน
หอใหญ่
แล้วมันก็จะสูงขึ้นเองและใหญ่
สูงแล้วมันก็จะเป็นเขาอยู่ข้างบน
เป็นเคราขึ้นเคราผมเรียก ปลาแมงมอส
อ่า
ได้ครับ
<laughs>
เหมือนขนแมมมอสอะนะ
เออ แล้วเขาจะคลุม ผมก็เลยชอบมันนะก็เลยหามา
อันนี้เป็นฟาร์มสวยงามอะเนาะไม่มีผลผลิตอะไรไหม
ปลูก ถ้าเราจะทำเป็นผลผลิตนะ ให้เขาออกลูกดิ
ลูกกินได้เหรอ
ลูกมันเนี่ย ถ้าขายลูกนะ ลูกนึง บางทีก็ขายเม็ดละ15 บาท เม็ดมันนะเฉพาะเม็ดมันนะแล้วมันออกมาเป็นพวงเลย
เขาซื้อไปเพาะขาย
ซื้อไปเพาะขาย
อ๋อก็เป็นไม้สวยงามอะเนาะ
แต่ถ้าเรา เพาะขายเองเนี่ยต้นหนึ่งออกมาประมาณใบเล็กๆอ่ะ
อืม
ขนาดเนี้ย ขายละ300-400อ่ะ มันก็สามารถทำให้เป็นพืชที่เป็นรายได้ได้ด้วย
ต้นคีเปใช่ไหม
ต้นคีเป ต้น
แล้ว ยังไม่เคยออกลูกใช่ไหมเพิ่งซื้อมาใช่ไหม
เพิ่งซื้อมาถนอมมันมากเลย
ซื้อ
มาทีแรกน้องเขาให้2ต้น น้องสาวนะ เขามีกำลังซื้อ
อืม
เราไม่มีกำลังซื้อ
ใช่เพราะว่าต้นมันแพงมาก
เป็นไม้เขตร้อนชื้นเหมือนกันที่อินโด
ไม้อินโด
เป็นไม้อินโด
ใช่
อันนี้
แล้วเคยกินลูกเขาไหมเขาว่าอร่อย
ไม่เคย เพราะว่าเรากำลังซื้อมันไม่ไหวกิโลนึงหลายบาท <laughs>
ใช่ใช่แพงมากเป็นไม้แพงเป็นไม้
ก็เลย
แพง
เราหาสะสมต้นเล็กๆดีกว่า แล้วก็ค่อยๆแสวงหาเอา เดี๋ยวต่อไปในอนาคต ถ้ามันโตนะ ถ้ามันรอดนะ
ครับ
ก็มาชมมาชิมได้เลย
เดี๋ยวมาถ่ายมาอีกรอบ
อันนี้คือทดลองใช่ไหมเพราะเราก็ยังไม่รู้ว่าแถวนี้จะปลูกได้หรือเปล่า
ครับ
อืม
แต่ว่า ไม้พวกนี้เป็นไม้ที่ เราควรที่จะ ดูแลไว้อะไรผมต้องการปลูกเอาไว้เป็นพืชอนาคตสำหรับ ลูกๆเข้ามาเขาก็ได้กินของเขาไอ้เราเองอายุมากก็ได้กินไม่ได้กินไม่เป็นไรแต่ขอชื่นชมต้นไว้ก่อน
แสดงว่าสะสมไม้เยอะเหมือนกันนะ
ก็
นะสมบัติเนี่ย
พอสมควรถ้าเกิดว่าเราพอมีกำลังซื้อเราก็ซื้อ แต่ถ้าเกิด
อันนี้ซื้อมาต้นเท่าไหร่แพงอยู่ไหม
<laughs> แต่ก่อนนี่มัน
ต้นเป็นพันมั้ง
ราคามันก็
เมื่อก่อนต้นเป็นพันนะ
ราคามัน ก็เลย ตัดสินใจว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ปลูกตอนนี้นะ อีก5 ปีข้างหน้า10 ปีข้างหน้า
อืม
เราอายุมากแล้วแต่ลูกเขาก็ยังโตยัง
ใช่
ต้อง อยู่อ่ะ เขาก็จะได้มีอยู่มีกินของเขา
อันนี้เรียกว่าหญ้าอะไรครับ
อันนี้ หญ้าหวาน
หญ้าหวาน คือไงต้น
ชื่อมัน
ชื่อมันหวานคือมันกินแล้วหวาน
วัวเขาหวานเขาว่านะ
อ๋อหวานหวานวัวใช่ไหมไม่ได้หวานคน
เอาไปทำอาหาร อาหารเป็ดอาหารไก่อาหารอะไรได้หมด
อาหารสัตว์
ได้หมด
อาหารสัตว์ได้หมดเนาะคือเขาจะชอบหญ้าแบบนี้
เนี่ยนะ ปลิดออกมาเนี่ยปลิดออกมาเนี่ยมันจะออกมีรากอยู่แล้วเนี่ย แล้วก็ตัดออกหมดเลย
ก็สับขายเป็นท่อนท่อนละบาท
ก็ขายเป็น ท่อนละบาท
คนละบาท
ปลูกไว้เยอะๆนี่ชอบขายชอบขายรวยเลยนะเพราะมันไม่ต้องทำอะไรไง มาถึงก็ตัดใส่เครื่องช็อปใส่ถุงดำขายได้เลยถุงละ60-70 บาทถึงเขาขายกัน
อืมแต่บ้านเราก็เลี้ยงวัวเยอะไม่ปลูกกันนะ
เขาก็ปลูกกันแล้วแต่มันไม่พอวัวกิน
อ๋อวัวชอบคือสะเดามันใช่ไหม
อันนี้จับ สะเดามันพันธุ์ขาวพอง
อันนี้ทำไมต้นมันเตี้ยตัดมันเหรอ
เราควบคุมต้นมัน เพราะว่า ถ้าเราปล่อยให้ต้นมันสูงตามสภาพนะมันเราก็เอาผลผลิตยาก แล้วเราก็เลยควบคุมให้มันเตี้ยไว้แล้วก็พวกนี้เราจะได้ เนี่ยฤดูต่อไปเนี่ยเราก็ออกแล้วเนี่ยตรงนี้
อันนี้เก็บยังไงขายเก็บดอกมันเหรอ
เก็บดอกเอาไว้กินบ้าง ปันกันบ้างอะไรพวกนี้ไม่ได้ขาย
อ๋ออันนี้เน้นกินไม่ได้ขายนี่
ไม่ได้เป็นสะเดามันไม่ค่อยขม แล้วมันก็ จะออกดอกล่วงหน้าเขาก่อน กับ
ทวายไหมออกปีหนึ่ง
แบบถวายอะไรอย่างงี้
เวลาถึงฤดูมันนี้มันได้ผลผลิตเยอะไหม เต็มต้นเลยไหม
ก็แทบทุกยอดอะมันก็ขึ้นออกเรื่อยทยอยไปเรื่อยไผ่หวานภูกระดึง
อ่า ไปครับ ไผ่หวานภูกระดึงมันดียังไงมันเป็นยังไง
ก็คือ มันเป็นไผ่หวานนะแต่ว่าที่มาที่ไปของเขาก็คือมี ชาวบ้านนะเขาก็ไปหาหน่อไม้ตามธรรมชาตินี่แหละบนภูเขาภูกระดึง แล้วเขาก็ ไปเจอ ไผ่เนี่ยมันมีตัวอะไรมากินนะเขาก็เลยลองไปกินดู มันหวาน แล้วเขาก็เลยเอามาปลูกที่บ้าน
คือไงมันกินสดได้อย่างนี้เหรอ
มันกินสดได้ไม่
อ๋อไผ่ทั่วเข้าไปเนี่ยส่วนใหญ่มันขมแมลงเลยไม่กิน
ครับมันขม
แต่ว่าไผ่เนี่ยไปกี่ทีก็แมลงกินทุกครั้งเลย
พวกกระรอกพวกอะไรพวกนี้มันก็กินหมด
กินหมดเลยเราก็เลยเอ๊ะคิดเอ๊ะทำไมมันถึงกินได้
ครับ
ก็เลยเอาลองมาทดลองปลูกดู
ก็เอามาปลูกคือเขา กินดูแล้ว พอกินดูแล้วมันหวานเขาก็เลยเอามา
อืม
เอานอเอาเหง้ามันมา
แล้วลองชิมดูมันยังไงมันขมไหม
มันไม่ขมมันหวาน
มันไม่ขมกินสดๆได้เลย
กินสดได้เลย
อ๋อเพราะไผ่ทั่วไปนี่มันจะขมอะเนาะต้องต้มก่อน
ครับ ก็เลยเป็นไผ่กินสดไป
เลย
ยังข้างบ้านเขาว่าปลูกอะไรปลูกไผ่ ไม่เห็นเอามาชิมบ้างเลยก็เลยเราได้มาเราก็ หักไปแล้วเราก็ไปให้เขาเอาลองชิมเงี้ยปลูกอะไร
อืม พอชิมแล้วก็ติดใจอีก
ก็ชิม
ก็เลยไม่มีขายแจกอยู่นั่นแหละ
ก็เลยไม่ได้ขายหรอกแล้วก็ไม่ได้เน้นด้วยตอนนี้
อืม
เดี๋ยวถ้าเน้นเมื่อไหร่ก็จะ
แต่ได้ชำกิ่งขายไหมครับ
บอก ไม่ได้ชำครับมีแต่ให้น้องเข้าไปอะไรเงี้ยเอาไปปลูก
มีแต่ให้
ให้เขาไปลองปลูกดูอะไรเงี้ย
อืมเขาซื้อขายกันแพงไหมที่ซื้อมากิ่งเท่าไหร่
ตอนนั้นเขา ให้กิ่งละ200ที่ซื้อมานะ
อืมที่ซื้อมากิ่งละ200เนาะ
กิ่งละ200
ก็ถ้าใครอยากจะปลูกก็มาขอนาสมบัติที่นี่ได้
ก็มา แบ่งปันกันได้เอาไปปลูกนะแล้วขยายพันธุ์กันไปเรื่อยๆบ้านเราก็จะได้มีกิน
อ่าครับ
ไม่ต้องไปหาที่อื่น
มันดีตรงที่มันกินสดนี่แหละ
มันกินสดได้
อืม
เขาก็เอาไปทำหลายอย่างนะเอาไปทำส้มตำก็ทำได้ ทำซุปหน่อไม้อะไรพวกนี้เขาก็ทำกัน
อันนี้ต้นอะไรปลูกอะไรไว้ครับเนี่ย
อันนี้ ตะเคียนทอง
ตะเคียนทองเหรอ
ต้นตะเคียนทอง ส่วนอันนั้นก็จะเป็นไม้มะค่าโมง ตรงนู้นนะ
อันนี้มะค่าโมงเหรอ
มะค่าโมง
อันนี้ปลูกเป็นแถวอยู่นี่นี่คือไม้ป่าทั้งหมดใช่ไหมครับ
เป็นไม้ป่าแล้วก็ไม้กินได้ด้วยมะม่วงก็ปลูก
ก็คือเราปลูกเป็นแนวกันลมเหรอหรือว่าจงใจ
ไอ้ที่ปลูกนี่ก็คือ เป็นร่มเงา ตรงนี้เป็นร่มเงาไปด้วยเวลาเราเดินไปเดินมาในสวนเรา ตรงนี้
มะไฟอันนี้มะไฟพันธุ์อะไร
อันนี้มะไฟพันธุ์น่าจะเป็นเหรียญทองหรือไงนี่แหละของ
คือ ลูกจะใหญ่ใช่ไหม
ลูกใหญ่แต่มันจะเป็นสีทองอันนู้นก็ได้
ลูกใหญ่สีเหลืองทอง
ครับ
มะไฟใช่ไหมรสชาติเป็นไงไม่รู้
มะไฟ เขาก็ว่าหวานอมเปรี้ยวนะ
หวานน้ำเปรี้ยวมะไฟมันจะเปรี้ยวอยู่แล้วอะเนาะ
ครับ แล้ว อันนี้เราก็ปลูกกลอยไปด้วยปลูกกลอยเอาไว้สำหรับ ให้มันลง
ที่กลอย
มีหัว แล้วต่อไป
ไอ้ที่พันๆอยู่เนี่ยเนาะคือต้นกลอยใช่ไหมครับ
ต้นกลอยหัวจะอยู่ใต้ดิน
เนาะ
หัวยิ่งอยู่นานมันก็ยิ่งลูกใหญ่ขึ้น ว่าต่อไปนี้ก็
ก็
เวลามัน ไม่มีกินยังไงก็ขุดเอามาทำกินเอา <laughs> อันนี้มะไฟพันธุ์ข้าวเหนียวดำ
มะไฟข้าวเหนียวดำมันยังไงมันจะ
มันจะเป็นสีอมม่วงอ่ะเนื้อมันนะ
เนื้อจะอมม่วง
ครับจะหวานเหมือนกัน
จะหวานเหมือนกันหวานอมเปรี้ยวเหมือนกัน
ครับ โครงการพระราชดำริห้วยทรายนะเขาจะมีจำหน่าย ตรงนั้นนะ ผมก็จะไปที่นั่นอยู่เรื่อย
ก็คือเป็นคนชอบสะสมต้นไม้ชอบปลูกต้นไม้ เห็นพันธุ์อะไรที่เรายังไม่มีเราก็ซื้อมาปลูกเรื่อย
ๆชอบ เราก็หามา เอามาไว้ที่สวนเพื่อที่จะ เอาไว้ เวลาเขาออกลูกออกอะไรพวกเนี้ย
ๆก็คือเราอยากกินนั่นแหละใช่ไหมล่ะเราอยากกินเราก็ซื้อมา
ครับ ครับอยากกินแล้วก็ซื้อมา
อ่า
แล้วตะลิงปิง
อ๋อนี่ตะลิงปิง
ไม้ตะลิงปิง
ไม้โบราณเนาะสะสม ได้ออกลูกมั้งยัง
ออกแล้วกินลูก
กินลูกแล้วเปรี้ยวปิดเลยเนาะ
แล้วเปรี้ยวปิดเลย
<chuckles>
เขาเอาไปแช่อิ่มนะแฟนเขาก็เอาไปแช่ เอาลูกไป คลุกน้ำตาลแล้วแช่อิ่ม พวกนี้ก็เป็นมะฮอกกานี นี่ไง
เห็นไหมมาฮอก
มะฮอกกานีเนี่ย ต้น
นี่เราปลูกชิดๆกันมันก็จะชะลูดสูงขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ
คือ ตอนที่ปลูกกันนะมันเราไม่ได้คิดอะไรหรอก เราเจ็บขา แล้วเรา หิ้วต้นมะฮอกกานีมาปลูกกันแล้วมัน ปลูกได้ต้นเดียว
มันล้ม อ๋อ
แล้วก็เจ็บขาเดินไม่ได้ก็เลย
ปลูกส่งๆไปงั้นนะ
ปลูกมาข้างๆนี่แหละ
อ่า
<laughs> มันก็เลยออกมาเป็นอย่างเงี้ย
<laughs> แต่ว่ามันเลยกลายเป็นดีว่ามันไม้มันเลยตรงชะลูด
ไม้ก็เลยพุ่งชะลูด แล้วก็ บางคนเขาก็ว่าเอ๊ะถ้าปลูกไม้ชิดกันแล้วมันจะอยู่ได้ไหม เราก็ยังรอช่วงเวลานั้นดูว่าทำโตขึ้นแล้วมันจะอยู่ด้วยกันได้ไหมอันนี้ก็จะเป็นพวกตะเคียนทอง อันนี้ตะเคียนทอง เราก็แต่งเอาไว้เฉพาะไอ้ให้มันพ้นหัวเฉยๆเพราะว่า เวลาเราเดินมามันก็จะได้ ไม่เกะกะ เราก็เลยแต่งเอาไว้ แต่เป็นไม้รู้สึกว่า ทางใต้เนี่ยจะขึ้นดี
มดเข้าขาทันที
นี่ปลูกมากี่ปีแล้ว
4 ปีแล้ว จะเข้าปีที่5แล้ว ถ้าเราจะปลูกยางนา ปลูกตะเคียนทองเนี่ยให้มันเป็นน้ำให้เป็นที่น้ำเนี่ยอย่างเงี้ยยางนาเนี่ย ตอน พอช่วงฤดูฝนนะมัน เขาให้นั่นด้วยนะ ให้เห็ดขึ้น
มีเห็ดอะไรที่ออกกับต้นยางนาบ้างครับ
มี ที่ออกผ่านมาเนี่ยมันขึ้นกับตะเคียนทอง จะเป็น เห็ดอะไรนะสีส้มๆเห็ดละโงกเหรอ
เห็ดละโงกใช่ไหมหัวสีส้มๆ
เห็ดอะไร ส่วนส้มๆก้านสีขาว
ก้านสีขาวเนาะ เห็ดละโงก
ที่ทางอีสานเขา
แล้วน้าสมบัติได้กินไหม
ยังไม่ได้กินเลยเพราะว่า
กล้ากินไหมไม่กล้ากิน
เรายังไม่รู้วิธีกินส่วนหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราต้องการที่จะให้เขามีสปอร์เยอะๆ เราก็เลยปล่อยเขาไว้ แล้วก็มีปลูกพวกไม้ผลไปด้วยผสมกันในป่านี่แหละ
จะป่าดีกว่า
เนี่ย มะเฟืองตอนนี้มะเฟือง
ตัวนี้มะเฟือง
ครับ มะเฟือง
ยังไม่มีลูก
มีแล้ว
มีแล้ว
กินแล้ว
มะเฟืองหวานไหม
เฟืองหวาน
เฟืองหวานเนาะ
แล้วก็
พันธุ์ลูกใหญ่อะเนาะ
อันนี้ก็มายงชิด
นี่เราจงใจให้มันเป็น เรียนแบบป่าใช่ไหม แบบให้ทึบเหมือนป่าเลย
ก็คือ ให้เขาอยู่ด้วยกันนะ ลองดูซิว่าอยู่ร่วมกันแล้วเป็นไงอยู่ด้วยกันได้ไหม
อ๋อเราไม่ได้เป็นพืชเชิงเดี่ยวเราก็ผสมผสานปลูกไปเรื่อยเปื่อย
ครับผสมผสานไป
แล้วบรรยากาศนี่เข้ามาตอนนี้คือเย็นมากเลยบรรยากาศจะอย่างนี้ทั้งปีใช่ไหมจะร่มเย็นอย่างนี้
ก็จะร่มเย็น แต่จะมีม
เพราะ ตรงนี้มันคุมมันหมดเลยเป็นป่าไปแล้วอะ
ดเข้ามาอาศัย
ไม่มาอาศัยแล้วมากินทั้งตัวผมแล้วตอนเนี้ย
แล้วก็พอดีปลูกอะโวคาโดไว้ด้วย อันนี้อะโวคาโด ที่ว่าเราซื้อมากินแล้วเราก็เพาะ
อ๋ออันนี้อะโวคาโดเพาะเม็ดนะเพาะเม็ด
อะโวคาโดเพาะเม็ด
อันนี้โน้มไว้ทำไมต้องการให้มันเกิดกิ่งขึ้นมาเลย โน้มไว้ไหม
โน้มกิ่งเพื่อ ให้เกิดกิ่งใหม่ อันนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วนี่เริ่มขึ้น
คือเราจะแต่งทรงพุ่มมันนะเนาะ
คือเราต้องการที่จะให้ได้กิ่งหลายๆกิ่ง
ให้ต้นมันเตี้ย ให้มันเตี้ยไม่ให้มันชะลูดใช่ไหม
มันก็เป็น หลักการหนึ่งของการ ทำทรงพุ่มต้นไม้ โดยการโน้มกิ่ง ปอกระบิด
อันนี้จงใจ
เขาขึ้นเอง
อ๋อมันขึ้นเอง
แล้วเราก็เว้นไว้ เพราะมันมีสรรพคุณหลายอย่างเนาะแก้อะไร
นี่เก็บลูกไปแล้วเหรอหรือว่าเพิ่ง ดอกเพิ่งสลัดดอก
มันสลัดไปหลายชุดแล้วแหละ
แล้วได้เก็บลูกมันกินไหม
ไม่ได้เก็บ
อันนี้เหมือนจะเป็นลูกมันนะ
ก็ปล่อยเขาอย่างเงี้ย
นี่มันกำลังออกลูกนี่ใช่ไหม
เนี่ยลูกเก่าเขาเนี่ย
อืม
ลูกเก่า
ได้เก็บไปกินบ้างยัง
ไม่ได้เก็บเลย เราก็ เห็นเราก็ชื่นชมเขา
เพราะมัน เป็นไม้ป่าขึ้นเองแล้วมีประโยชน์เนาะ
ครับมีประโยชน์ กำลังสับสนอยู่อะรุ่นใหม่กับรุ่นเก่าอย่างผมเนี่ยผมเกิดก่อนใช่ไหม
ครับ
ผมก็เห็นว่า ไอ้ที่มันผ่านมานั้นนะ มันเป็น ชีวิตความเป็นอยู่ที่ยังมีความสุข กับคนในหมู่บ้านท่าตะคร้อเราด้วย แล้วพอหลังจากนั้นมาเนี่ยเมื่อระบบการเงินเข้ามาปั๊บเนี่ย ทุกคนเนี่ยเริ่มมองตัวเองเป็นหลัก แล้วก็เริ่ม ไม่แบ่งปันกันแล้ว จากก่อนนี้ไปสร้างบ้านท่าตะคร้อนะ ก็มาบอกคนหนองลีคนวังซอไปช่วยกัน
อืม
ทางนู้นก็ทำกับข้าวเลี้ยง ไก่มั่งเป็ดมั่ง แล้วทางนี้ จะดำนาเอาก็มาแบ่งปันกันเอาแรงกันอะไรกันเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว มันมีแต่ว่าใคร ทำได้มากก็ เริ่มรู้สึกว่ามันจะเกินหน้า
ครับ
แต่คนไหนทำได้น้อยก็มองรู้สึกว่าเหยียดเขาแล้ว ว่าเขาไม่มีปัญญาทำมาหากิน แต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราอยู่ร่วมกันแล้วก็ค่อยๆเกื้อกูลกันไปทีละเล็กละน้อยนะ เดี๋ยวหมู่บ้านท่าตะคร้อตำบลท่าตะคร้อเราเนี่ยอยู่อย่างมีความสุขได้แน่นอน แต่ก็อยากจะเห็นรุ่น
แต่ถ้า
ลูกๆใน ท่าตะคร้อ ตำบลท่าตะคร้อเรานะ เริ่มหันมา ฉุกคิดกันสักนิดนึงอย่าเพิ่งวิ่งไปจน ไกลเกินที่จะ หวนกลับมาบ้านเรา กลับมาลองที่ว่า ลองมาใช้
ลองใช้ฝีมือทำที่บ้านดูให้ ดีซะก่อนก่อนที่จะไปหางานที่อื่นทำ
ครับ
แล้วก็คือเข้ามาพูดคุยได้มา
มาได้
แลกเปลี่ยนเรียนรู้คุยกันได้เนาะ
ก็วันนี้ ขอบคุณครับผมขอบคุณนะสมบัติมากครับผมที่มอบความรู้พามาดูมอน มีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์แล้วก็มาดูใช้วิธีการข้อคิดใช้ชีวิตพอเพียงด้วย ครับผม